เอาละครับ หลังจากที่เราได้เขียนโปรแกรมแสดงผลข้อความบนหน้าจอออกมาแล้ว คราวนี้เราก็จะมาควบคุมการแสดงผลของข้อความบนหน้าจอกันครับ เพื่อจะได้จัดตำแหน่งของข้อความให้สวยงามครับ เรามาเริ่มต้นเขียนโปรแกรมกันเลยดีกว่าครับ ก็สร้างไฟล์ขึ้นมา ก็เซฟ ตั้งชื่อว่า line tab .cpp include iostream เข้ามาครับ ตามด้วย main พิมพ์คำสั่งแสดงผล ลอง compile ดูครับ จะเห็นว่าข้อความลาย 1 ลาย 2 ลาย 3 ติดกันเลยนะครับ ทีนี้เราจะทำให้มันอยู่คนละบรรทัดกันนะครับ ตรงนี้พิมพ์ตกไป แล้วก็จะใช้วิธีการอย่างนี้ครับ เราก็จะพิมพ์ backslash แล้วก็ตามด้วย n ครับ ก็จะเป็นคำสั่งสำหรับการเว้นบรรทัดขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ลองรันลอง compile ดูก่อนนะครับ ได้แล้วครับ ทีนี้คำว่า line 1 line 2 line 3 ก็อยู่คนละบรรทัดกันแล้วครับ อีกอันนึงนะครับ คือจะทำให้จัดตำแหน่งข้อความได้นะครับ หรือว่าการกดแบบการกดแท็บในโปรแกรม Word ครับ ก็ลองพิมพ์ดูครับ ลองพิมพ์คำสั่งดูลอง compile ดูก่อนครับ ติดกันเลยทำก็เห็นได้ว่าคำว่าแท็บ1แท็บ2แท็บ3จะอยู่ติดกันเลยนะครับ แล้วก็จะเพิ่มคำสั่งเพื่อให้มันเว้นวรรคกันนะครับ แล้วก็จะใช้ backslash แล้วก็ตามด้วยตัว t ครับ แล้วก็ลอง compile ดูนะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้แท็บ1แท็บ2แท็บ3ก็เว้นวรรคกันแล้วนะครับ คราวนี้เราก็สามารถจัดตำแหน่งของข้อความให้ได้สวยงามตามที่เราต้องการแล้วนะครับ